อ้าวเป็นไงบ้างจ๊ะลูกกลับมาแล้วเหรออุ้ยแล้วทำไมวันนี้ลูกถึงท่าทางอ่อนแรงนี้ล่ะจ๊ะหืม
เพราะวันนี้อะครับที่โรงเรียนตอนบ่ายๆคุณครูเขาให้นักเรียนแต่ละห้องอะครับ ออกไปสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอะครับ
หรอแหมก็ดีอะสิจ๊ะแสดงว่าโรงเรียนของลูกเนี่ยให้ความสำคัญในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะแม่จะได้สบายใจว่าลูกของแม่เนี่ยไม่เป็นไข้เลือดออกนะลูกนะ
โอ้ย นี่กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะ เล่นเอาแทบแย่เหมือนกันนะแม่นะ
อ้าวคุณพ่ออยู่ด้วยเหรอครับเนี่ย
มันก็หน้าฝนแล้วลูกพ่อก็อยากจะจัดบ้านจัดช่องของเรานี่ให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยไอ้ตรงนั้นก็ยางรถยนต์เก่าทางนู้นก็ไอ้กะลามะพร้าวกระป๋องนมอีกกองเบ้อเริ่มเลยอะลูกเอ้ยเนี่ยพ่อจัดเข้าที่เข้าทางมันก็ดูสะอาดหูสะอาดตา
เอางี้แม่ว่าพ่อไปอาบน้ำอาบท่าให้สบายใจดีกว่านะจะได้สดชื่น
ก็ดีเหมือนกันนะ <sighs> เดี๋ยวภู ไปเหยียบหลังให้พ่อหน่อยนะลูกนะ <laughs> ดี อุ้ย แต่ว่าอย่าขึ้นทั้งตัวนะลูกนะ <laughs>
อ้าวคุณแม่ครับ
จ๋า
ทำไมต้องกำจัดลูกน้ำยุงลายทุกวันศุกร์ด้วยอะครับ
อ๋อ ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะลูกการที่เราต้องกำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลายในวันศุกร์ก็เพราะว่า 1. วงจรชีวิตการเกิดยุงจากลูกน้ำที่จะกลายมาเป็นยุงใช้เวลา 7-11 วัน 2. เพื่อความพร้อมเพรียงและจดจำได้ง่ายเพราะถ้าหากทำไม่พร้อมกันก็ไม่สามารถควบคุมการเกิดยุงลายได้ 3. กำจัดลูกน้ำยุงลายที่บ้านในวันศุกร์เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกน้ำที่มีอยู่แล้วกลายเป็นยุงเต็มตัวเต็มวัยในวันเสาร์อาทิตย์เพราะเป็นวันที่เด็กจะอยู่ที่บ้าน นี่แล้วรู้ไหมจ๊ะลูกว่าที่บ้านของเราเนี่ยที่ไหนบ้างที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย
รู้สิครับถ้าในบ้านของเราเนี่ยเราก็ควรจะดูแจกันหิ้งพระเราก็ควรจะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆหรือในห้องน้ำเราก็ควรจะดูที่ถังเก็บน้ำถ้ามีลูกน้ำยุงลายก็ควรจะเททิ้งซะ
ถูกต้องแต่ถ้าเป็นข้างนอกเลยนะตู้ปลาที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะเทน้ำทิ้งซะแล้วก็เอาไปคว่ำไว้ให้เป็นที่เป็นทางนะแต่ถ้าเป็นพวกโอ่งน้ำต่างๆที่มันมีน้ำขังอยู่เนี่ยก็ควรจะหาปิดให้มิดชิด <laughs> เข้าใจไหม
ใช่จ้ะแหมเก่งด้วยกันทั้งคู่เลยนะเนี่ยนี่ลูกมานี่มาและที่สำคัญนะจ๊ะเราต้องคอยหมั่นตรวจตามุ้งลวดภายในบ้านของเราดูซิว่ามันจะมีรอยขาดหรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงบินเข้ามากัดพวกเราไงนะจ๊ะ
ใช
ค่รับแต่ถ้าพวกเราทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในประเทศไทยก็จะไม่มีโรคไข้เลือดออกอีกต่อไปเย้
กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี